ครับนี่เป็นในส่วนของชั้น2นะครับ
ถึงชั้น2แล้วนะครับ
ครับ ซึ่งเราทำเป็น boutique hotel นะครับ
อ๋อออกแนวของโรงแรมแล้วอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็ขอเชิญชมเฟอร์นิเจอร์ในโรงแรมนะครับ
นะครับ ครับเชิญเลยครับ
ก็เฟอร์นิเจอร์ในโรงแรมเราจะเน้นเป็นสไตล์ modern classic นะครับ
อืมแค่เห็นเตียงก็น่านอนแล้ว
ก็ครับ ครับ เป็นเตียงสเลสไตล์อเมริกันนะครับ
ครับของตกแต่งในนี้นำเข้าหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับนำเข้ามาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อตรงนี้เนี่ยกำลังจะเปิดเป็นโรงแรมแล้วก็
ครับ
วัสดุอุปกรณ์พวกนี้ก็ให้พักจริงด้วยถูกไหมครับ
ให้พักจริงเลยครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นวัสดุที่เห็นก็คือมีพร้อมขายด้วยครับ
อ๋อสมมุตินอนๆอยู่ปุ๊บอยากได้เตียงนี้ซื้อกลับบ้านได้เลย
ได้เลยครับ
อ๋อ
แม้กระทั่งที่นอนด้วยนะครับ mattress หรือว่าที่นอนแล้วก็ขายด้วยครับ
ครับ แปลกครับท่านผู้ชมเป็นโรงแรมที่แปลกฮะมานอนแล้วเนี่ยชอบพวกของตกแต่งต่างๆซื้อกลับบ้านได้เลยไม่เหมือนกับโรงแรมอื่นที่เข้าไปนอนเสร็จเห็นปุ๊บทำอะไรไม่ได้นอกจากขโมย
ครับ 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 <laughs>
<laughs> แล้วขโมยขโมยใหญ่ๆไม่ได้นะส่วนใหญ่ขโมยเลยอะพวกผ้าขนหนูพวกอะไรพวกนั้นแต่มาที่นี่ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับในส่วนของของตกแต่งสิ่งไหนก็ตามสามารถที่จะหยิบลงไปแล้วไปบอกว่าฉันชอบสิ่งนี้นะขอซื้อกลับบ้าน
ครับ
ถูกไหมครับ
คือจริงๆธุรกิจหลักของเรามีทั้งในส่วนขาย ของตกแต่งบ้านด้วยเพราะฉะนั้นของที่เห็นในโรงแรมก็จะมีในสต็อกในโกดังโรงงานของเรา
ครับ
ก็คือมีพร้อมขายลูกค้าพร้อมเลยครับ
อืม อ๋อก็คือไม่ได้หมายถึงว่าหยิบสิ่งนี้ไปซื้อเอาแบบนี้
อ๋อไม่ใช่เรามีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วครับ
ถูกไหมครับ อ๋อ
ครับ
แล้วสนนราคาห้องพักตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเปิดขาย
ครับ ครับ
ห้องนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับต่อคืน
ปกติถ้าเป็นราคาทั่วไปอยู่ที่2,500แต่ว่าช่วงเปิดเนี่ยเราโปรโมชั่นก็คือคืนละ1,600
ครับ
บาทครับ
อ๋อผมจะเป็นลูกค้าคนแรกครับที่มาใช้เพราะผมรู้สึกว่าเตียงเนี้ย
ครับ เตียงนอนนุ่มมากครับ
นุ่มมากครับมันคงจะสอดรับกับ จำนวนน้ำหนักของผมเนี่ยลองอุ้ยมีรอยบุ๋มๆด้วย
จริงๆเตียงนอนนี่เป็น เตียงนอนที่เป็น Pocket Spring นะครับแล้วก็มี Memory Foam อย่างหนาเลย
โอ้โห
โรงแรม5-6ดาวใช้เตียงอย่างนี้ใช้ในโรงแรมครับ
รับน้ำหนักผมได้ด้วยซึ่งแนวโน้มเนี่ยรับแรงรับรองรับแรงกระแทกอย่างดี
ครับ <laughs> แล้วก็พวก chandelier หรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ก็คือเราก็มีพร้อมขาย
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกหินอ่อนพวกบัว PU
ครับ
หรือว่าของตกแต่งบ้านทั้งหมดเรามีขายลูกค้าหมดเลยครับ
อืมผมเห็นพวกภาพถ่ายพวกเนี้ย
ครับ
วาดเองหรือเปล่า
ภาพถ่ายนี้เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันครับ
อ๋อขนาดภาพถ่ายยังนำเข้ามาเลยฮะ
ใช่ครับใช่ทั้งหมดในโรงแรมนี่คือนำเข้ามาจากต่างประเทศหมดฮะไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟไม่ว่าจะเป็นระบบ
ผมวาดได้นะเนี่ย
room ควบคุมแอร์นะครับ
อืม แพงไหมครับภาพนี้
ก็ถ้าขายลูกค้าก็ไม่แพงครับแล้ว เรียนเชิญเข้ามาดูที่โชว์รูมแล้วผมจะเสนอราคาพิเศษให้ครับ
อืมผมวาดขายได้ไหม
<laughs> ได้แต่อาจจะแพงนะครับ
นี่ผมวาดได้แล้วเนี่ยผมจบศิลปะ
อ๋อครับ
ปะด้านไหนไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ถ้าราคาที่เราขายเป็นโปรเจกต์ชิ้นงานหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทครับ
ฮะ
ไม่กี่สิบบาทนะครับ
เหรอ
ครับผม
อู้ น่าใช้ได้
ครับ
พวกนี้เป็น built-in ซึ่งวันจริงที่เราเปิดก็จะเป็นครัว
ใช้งานได้จริงครับใช้งานได้จริงครับ
ย่อยๆมีพวกไมโครเวฟมีอะไรด้วย
มี sink แล้วก็ไมโครเวฟให้ครับ
อ๋อเก็บของอะไรได้อีก
ครับ
ผมว่าไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มกับการที่อยู่แค่คืนเดียว
ครับ
เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมถึงของตกแต่งต่างๆมันควรจะอยู่มากกว่า1คืน
คือครับ
ซึ่ง ผมว่ามองจากมุมนี้ออกไปนะครับเป็นภาพที่ มันโรแมนติกอ่ะมันเหมือนแบบเรามีแฟนเรามาสักคนหนึ่งแล้วก็
ใช่ ครับ
มาพักผ่อนอย่างเงี้ยผมว่าห้องนี้ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่า บรรยากาศแบบนี้นะครับแนะนำนะครับท่านผู้ชม ถ้าสนใจเปิดเมื่อไหร่ครับ
เปิดประมาณต้นเดือนกันยาครับ
เดือนนี้เดือน
เดือนปลายเดือนกรกฎาครับเดือนหน้าเดือนสิงหา
กัน สิงหากันหุ้ยก็อีก
อีกประมาณสัก30กว่าวันครับ
โอ้อีกประมาณเดือนเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดชมรายการนี้อยู่นะครับก็ประมาณต้นเดือนกันยา
ครับ ครับผม
นะฮะมาใช้บริการได้นะครับเดี๋ยวที่อยู่เรื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวชมกันหลังรายการนะครับหรือไม่ต้องหลังรายการนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งขึ้นให้ดูเลยแต่ห้ามโทรมาตอนนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตอนที่ออกอากาศเนี่ยคุณก๋วยอาจจะหลับอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าไปไหนได้ต่อครับ
โอเคงั้นเชิญขึ้นชั้น5เลยนะครับ
ชั้น 5นะครับเชิญครับ
ครับผมเชิญครับ โอเคงั้นขอเรียนเชิญเข้าที่ชั้น5นะครับ
ครับ อ๋อนี่เป็นห้องใหญ่เลยนะครับ
ครับอันนี้จัดทำเป็นห้องสูตรเหมือนบ้านพักจริงๆนะครับ
มีห้องพักด้วยนะครับแล้วก็มีการตกแต่งอย่างสวยงามทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับ
ก็แบ่งเป็นสองห้องนอนนะครับแล้วก็1ห้องรับแขกแล้วก็1 ห้องครัว
ครับ ครับ
แล้วก็ ชั้นนี้เราจะทำเป็นโชว์รูมตกแต่งสินค้า ก็คือเอาสินค้าจริงๆมาโชว์ให้ลูกค้าดูว่าการตกแต่งตกแต่งยังไง
อืม
วัสดุที่เรานำเข้ามาขายไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ chandelier ตกแต่งอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วก็บัว PU ติดตั้งยังไงให้สวยงามนะฮะ
อ๋อฮะ
ครับ
แสดงว่าในห้องนี้นอกจากเราขายเป็นห้องพักผ่อนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังเป็นคล้ายๆกับแกลเลอรี่ด้วย
ใช่ครับ
ให้ชมพวกภาพถ่ายให้ชมพวกของตกแต่งเผื่อว่าผู้ที่มาพักผ่อนเนี่ยสนใจชิ้นไหนก็สามารถที่จะซื้อออกไปได้
ครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยหลายๆธุรกิจยกตัวอย่างเช่นธุรกิจหินอ่อนธุรกิจโคมไฟ
ครับ
หรือว่าธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ ส่วนมากบริษัทต่างๆเขาจะแยกธุรกิจเป็นส่วนๆไปใช่ไหมฮะผมก็มองว่าถ้าสมมติผมนำธุรกิจหลายๆส่วนมาไว้รวมกันได้แล้วก็
ครับ อืม
นำสินค้ามาตกแต่งให้ลูกค้าเห็นจริงๆว่าเวลาตกแต่งเนี่ยเราจะสามารถ mix and match ได้ยังไงก็คือ
อืม
ก็เลยทำโชว์รูมนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ผมว่าเรานั่งส่วนนี้คุยในส่วนของเรื่องรายละเอียดของธุรกิจของคุณก๋วยดีกว่า
อ๋อครับ
ว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากรู้เรื่องราวนะครับแล้วก็สนใจในแง่มุมของธุรกิจหลายๆแง่มุมที่
ครับ
คุณก๋วยได้ทำมา
โอเคครับงั้นเชิญนั่งครับ
ครับ แค่ลักษณะของโซฟาผมว่าตัวนี้ก็
ครับ
หลายตังค์อยู่นะเนี่ย
ก็ส่วนมากเฟอร์นิเจอร์ที่เรานำเข้ามานะฮะนำเข้ามาจากยุโรปแล้วก็ตัวไม้เนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับเป็นไม้จากยุโรปเหมือนกัน
ครับ ครับ ทราบข่าวมาว่า เก้าอี้ต่างๆพวกนี้
ครับ
นักออกแบบมีชื่อเสียงด้วย
ครับก็เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกนะครับ
ครับ ระดับโลกเลย
ใช่ครับ
คุณอะไรอะครับ
ก็ขอสงวนชื่อไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมโชว์รูมแล้วผมจะแนะนำให้ทราบทั้งหมดนะครับ
อ๋อ อ๋อจะพาตัวมาชมที่นี่เลย
<laughs>
ครับก็สถานที่แห่งนี้นะครับแนะนำท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Sasha House นะครับก็เป็นสถานที่ ตกแต่งมีสิ่งต่างๆขายด้วยนะครับแล้วก็ให้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะครับ